สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันได้แล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า เฮากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับแอดยายสายค่ะมื้อนี้แอดการนำเสนอค่ะพี่น้องจ้าแนวทางฮานอยค่ะสูตรมัดรวม4นอยเนาะงวดแรกที่แอดลงให้เนาะพี่น้องจ้าปกติแอดสายก็จะลงแต่แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็ จะมาแบ่งปันแนวทางฮานอยเนาะค่ะ สูตรมัดรวม4นอยค่ะ4นอยจะมีเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะ ก่อนอื่นค่ะแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะพี่น้องจ๋าก่อนที่เราจะรับชมแนวทาง คำเตือนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง ฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสายกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทางค่ะ5น้อยศูนย์มัดรวม4น้อยงวดแรกเนาะวันที่ 19 เดือน 8 ค่ะ เรามาดูเลขตารางค่ะ เลขตารางแอดให้ที่ 4 5 6 7 1 แล้วก็ 3 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่น 4 เด่น 5 เด่น 4 เด่น 5 กันที่ 6กันที่ 6 เนาะพี่น้องจ้าเนาะเด่น 4 เด่น 5 กันที่ 6 พี่น้องจ้า เรามาดู 2 ตัวบนค่ะ 2 ตัวบนเนาะ2 ตัวบนแอดให้ที่ 4 5 4 7 5 7 5 9 หลัก 6 ค่ะ 6 5 แล้วก็ 6 7ประมาณนี้เนาะ2 ตัวบนล่างแอดให้ 4 5 4 7 6 5 5 9 5 7 5 9 6 5 แล้วก็ 6 7เนาะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้จะเป็นแนวทาง 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวตรงโต๊ดค่ะ 3 4 1 5 6 7 6 7 9 157 พี่น้องจ้าแอดก็ย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่สูตรการคำนวณที่แอดได้ศึกษาแล้วก็นำมาทำเป็นคลิปมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะ6 5 5 9แอดกลับแล้วเนาะจะเหลือจะเป็น6 7 ตัวนี้ตัวเดียวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเป็น 97 เป็น 97 เด้อค่ะ มาหกกระจับหกพี่น้องจ้ามาเก่ากระจับเก่ามาทั้งสองจับทั้งสองเนาะก่อนออกไปค่ะจังไหนก็ขอกำลังแรงใจแอดนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจแอดนำหรือว่าสนใจเข้ากลุ่มแนวทางค่ะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะค่ะ ID ไลน์พี่น้องจ้า SAY 6669 SAY 6669เนาะสำหรับกลุ่มแนวทางเนาะค่ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ